เมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2567 เทศบาลนครสมุทรสาครได้แจกส้มมงคล 2,000 ถุง ในเทศกาล Trutsijin Leng Kia Choo สืบสานตำนานมังกร โดยมีนายวรณัฐหนูรอด รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร นายอุดมไกรวัฒนุสรณ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร นายชุมพลจันจรัสวัฒนา นายกเทศมนตรีนครสมุทรสาคร นายกำจรมงคลตรีลักษณ์ประธานคณะกรรมการบริหารศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร พันตำรวจเอกพิเชษพงษ์แจ้งขายคม ผู้กำกับการสภ.เมืองสมุทรสาคร หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล ได้ร่วมกันแจกส้มมงคลในปีนี้ค่ะโดยก่อนที่จะเดินขบวนแจกส้มในตลาดนั้น ทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครได้เข้ากราบสักการะองค์เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร เพื่อความเป็นสิริมงคล จากนั้นจึงนำทุกคนเดินแจกส้มที่ตลาดมหาชัย ให้กับพ่อค้าแม่ค้าในตลาด รวมถึงประชาชนคนละ1ถุง ซึ่งบรรจุส้ม4ลูก รวม 8,000 ลูกพร้อมอวยพรให้การค้าขายเจริญก้าวหน้าสุขภาพแข็งแรง อีกทั้งยังเป็นการประชาสัมพันธ์การจัดงาน Trutsijin Leng Kia Choo สืบสานตำนานมังกรของจังหวัดสมุทรสาคร ที่จะมีขึ้นระหว่างวันที่ 7-11 กุมภาพันธ์นี้ ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ ริมเขื่อนหน้าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครค่ะ สำหรับจังหวัดสมุทรสาครเป็นจังหวัดที่มีคนไทยเชื้อสายจีนอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งมีประวัติความเป็นมายาวนานตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนกลาง ที่มีคนจีนเดินทางโดยเรือมาขึ้นฝั่งที่เมืองท่าจีน พื้นที่บริเวณนี้ถือเป็นแหล่งที่มีความเจริญรุ่งเรืองอันยาวนาน มีทรัพยากรที่สมบูรณ์ทำเลการค้าขายที่ดีเหมาะสมต่อการจอดเรือ จึงทำให้มีพ่อค้าชาวจีนและมาลายูนำเรือสำเภามาจอดเทียบท่าทำการค้าขายแลกเปลี่ยนสินค้ายังบริเวณปากแม่น้ำซึ่งส่วนใหญ่ได้ลงหลักปักฐานอาศัยอยู่ร่วมกับคนไทยพื้นถิ่นดั้งเดิมแผ่ขยายเป็นชุมชนขนาดใหญ่จนเป็นชื่อเรียกชุมชนแห่งนี้ว่าบ้านท่าจีน จนปัจจุบันมีคนไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดสมุทรสาคร กระจายอยู่ทั่วทั้ง3อำเภอ และยังคงมีขนบธรรมเนียมประเพณีในการเฉลิมฉลองในช่วงเทศกาลตรุษจีนของทุกปีค่ะ
ใครบอกเฮงๆรวยนะ
สานตำนานมังกรประจำปี 2567 ค่ะ